สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง IDD นั่นเองนะคะผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมนะครับจะพาทุกคนมา สุ่มเว็บ Super ID นั่นเองนะคะผมว่า ช่วงปีใหม่นะครับจะได้ ID หรือเปล่านะคะผมก็ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยนะคะผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องกดสมัครก่อนนะครับตามนี้เลยนะคนดูใครที่อยากได้รหัสนะครับรอดูคลิปนี้ดีๆนะคนดู ก็สมัครเลยนะครับผมเดี๋ยวนะโอเคดีดีดีแล้วกันนะครับผมแล้วก็รหัสผ่านนะครับผมนี่ตามนี้เลยนะ เพื่อนๆ ก็พิมพ์รหัสผ่านไปได้เลยโอเคดีดีดีแล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับปุ๊บ ได้ไหมเอ้าทำไมค้าง ได้ไหมเอ่ย โอเคเรียบร้อยนะครับผมมันอาจจะค้างนิดนึงนะคนดูก็ตามนี้เลยนะคนดูผมก็สมัครมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เห็นไหม นะครับแล้วก็หน้าเว็บก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่นะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะเพราะผมสุ่มเคยสุ่มนานแล้วนะครับผมก็มาดูกันดีกว่าเฮ้ย ทุกคน โอ้ รหัส เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับผมก็ดูมีรหัสตึงโคตรเลยอ่ะคนดูดูดิ เนี่ย โอเค ก็เดี๋ยว ผมจะดูก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะคนดู ปั๊บ อุ้ย วงล้อก็โคตรตึงคนดูแต่ว่าเดี๋ยวนะทำไม ภาพอ๋อเว็บมันโหลดอยู่แล้วคนดูเว็บมันอาจจะช้าหน่อยนะคนดูหรือว่าเน็ตผมไม่ดีก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวนะผม refresh ให้ดู เว็บมันช้าคนดูมันไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวนะรอภาพมันขึ้นก่อนนะคนดู ภาพเนี่ยมันก็ยังไม่ขึ้น หรือว่าเป็นที่เน็ตผมหรือว่า เป็นที่ไหน เนี่ยมันไม่ยอมขึ้นให้อ่ะคนดูดูดิ นะครับผมก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับผมแต่ว่าในวงล้อก็จะมีรูปตามนี้เลยนะครับอ้าว อ๋อนี่ไงรูปมาแล้วนะครับผมก็ดู ก็จะมีหัวค้างคาวข้ามทองนะครับผมแล้วก็มีหัวเอฟนะครับหัวขาวหัวขาวอะไรหัวบาวันมีหมดเลย นะครับผมแล้วก็ มีอะไรอีกไหมเอ่ยมีแบบเติมโค้ดด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่มีโค้ดนะคนดู ไม่มีโค้ดก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะเติมเป็นเครดิตแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมขอไปดูวิธีการเติมก่อนนะครับผมไม่ได้มาเติมนานแล้วนะครับผมก็ใครที่ กำลังหาใครที่อยู่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็มากด เติมจุ่มมันได้เลยนะครับผมตอนนี้โอเคเดี๋ยวผมไปเติมเงินแป๊บหนึ่งนั่นเองนะครับผมมาดูโอเคทุกคนครับตอนนี้ผมก็เติมเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับ100นะครับผมเติมมาเสร็จเรียบร้อยเนาะก็สร้างส่งแล้วก็เติมเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวนี้ผมจะมาสุ่มเป็นมาจุ่มเป็นอะไรดีวะคนดู เนี่ย จุ่มซื้อนะคนดูจุ่มซื้ออะไรเดี๋ยวนี่อันนี้มัน ราคามันไม่เท่ากันนะคนดู จุ่มซื้อ อันนี้ดีกว่า ID นักแข่งนะคุณดู ดีไหม89 บาทเอง เดี๋ยวถ้าเหลือแล้วถ้ามันได้ ID นะครับผมก็จะเก็บไว้เติมอีกนะคุณดูก็ จุ่มมานี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับวิธีการจุ่มก็ตามนี้เลยนะคุณดูกดไปเลยแล้วก็คุณแน่ใจว่าจะซื้อหรือเปล่านะครับผมก็กดตรงนี้ได้เลยนะคุณดู ก็หรือว่าเอา ID อื่นดีวะคุณดู ดียังไงดี ผมว่าเอา ID นี้แหละนะครับผมเพราะว่าโอเคแล้วนะครับผม ID นี้แหละน่าจะ เป็น ID นักแข่งนะคุณดูผมว่ามัน ผมแบบคือแบบชอบดูแข่งอะไรอย่างนี้ด้วย อินนะครับผมช่วงนี้อินกับนักแข่งนะคุณดูก็ขอเป็นชุดนี้เลยแล้วกันนะผมว่าเดี๋ยวลองซื้อดูเลยแล้วกันนะ89 บาทนะคุณดู จบเลยเฮ้ย สำเร็จซื้อสำเร็จ นี่คุณดู รหัสนะครับผมล็อกอินด้วย Facebook นะครับใครอยากได้ก็ เดี๋ยวผมเบอร์ไว้ดีกว่านะครับ นี่ยังไม่แจกก่อนนะค่อยแจก คลิปนี้นะครับ50 20ไลค์พอ เดี๋ยวผมจะมาแจก รหัส EP หน้านะครับผมโอเคก็เดี๋ยวผมขอเอา ID ไปล็อกอินเข้าเกมก่อนละกันนะครับผมมาดู
โอเคเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็ล็อกอินเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและก็นี่เลยนะครับผมคุณดูเป็นชุดนักแข่งจริงๆนะคุณดูแล้วก็มีกระเป๋ากระต่ายดำด้วยนะครับนี่
Believe When it comes to the Garcias,
มีหน้ากากไฟนะครับผมแล้ว ก็มีสายตาสีฟ้าด้วยนะครับผมแล้วก็หมวกนี่นะคุณดู
I'm the good boy.
แล้วก็อะไรซองอันนี้ซองอะไรคุณดู โอเคใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นซองอะไรเขาเรียกซองอะไรซองหิมะหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะแล้วก็เฮ้ย
Believe When it comes to the Garcias,
มีท่าไก่ด้วยคุณดู
I'm the good boy.
มีท่าไก่ด้วย
When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
ยังไงล่ะ แล้วมีท่าวิดพื้นด้วยนะคุณดูแล้วก็นี่เป็น ท่านอนนะ
When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
ท่านอนชายหาดใช่ปะนี่แล้วก็อาจจะมีท่าหัวใจนะคุณดู
When it comes to the Garcias,
ประมาณนี้นะครับผม ก็ใครที่
I'm the good boy.
อยาก หา ID อยู่นะครับผมก็ลองมาจุ่มกันดูได้นะครับผมแล้วก็ นี่
When it comes to the Garcias,
นะครับ ID ที่ผมได้ มา
I'm the good boy.
นะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่อยากจะ หา ID ช่วงใหม่ๆเล่นนะครับผมก็มาลองดูกันได้นะครับผมคลิปนี้ผมไปก่อนละกันนะครับ